ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Middle Way Trader นะครับ จากเพจ Middle Way FX นะครับ วันนี้มีหัวข้อนะครับที่น่าสนใจนะครับที่มานำเสนอ เพื่อนนักเทรดนะครับ ประโยชน์ของ Stop Loss นะครับ ก่อนอื่นเรา คงเคยได้ยินคำว่า Stop Loss นะครับ Stop Loss คือการตัดการขาดทุนนะครับ มีประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เรามาดูกันนะครับ ข้อแรกนะครับ ช่วยประกันความเสี่ยงของพอร์ต ป้องกันเงินต้นนะครับ ประโยชน์ของ Stop Loss ข้อแรกนะครับ ในกรณีที่ เรามี พอร์ตอยู่ที่ 1,000 เหรียญนะครับ แต่เรานะครับ มีการ วาง Stop Loss ก็เหมือนกับการช่วยประกันนะครับ ความเสี่ยงของพอร์ตไว้ เพื่อป้องกันเงินต้น นะครับ กรณีที่เราเปิดออเดอร์ผิดทางนะครับ กรณีที่เราเปิดออเดอร์ buy แต่ว่ากราฟกลับตัวลงนะครับ ถ้าเราตั้ง stop loss ไว้ ในจุดที่ เราวางประกันความเสี่ยงไว้นะครับ ก็ ไม่ส่งผลไปถึงเงินต้น ส่วนที่เหลือทั้งหมดนะครับ แล้วก็สูญเสียส่วนที่เราวาง stop loss ไว้นะครับ ข้อต่อไปก็จะเป็นการช่วยระบุจำนวนเงินนะครับ ที่เรายอมเสี่ยง นะ ที่ยอมรับได้ก่อนที่จะ ทำการเข้าออเดอร์นะครับ เช่น 2% นะครับ ในที่นี้ยกตัวอย่างที่พอร์ต 1,000 เหรียญนะครับ 2% ของ 1,000 เหรียญนะครับ ก็เท่ากับ 20 เหรียญนะครับ เราสามารถระบุไปได้เลยนะครับว่าการเปิดออเดอร์ของเราในครั้งนี้นะครับ เรายอมรับความเสี่ยงได้แค่ 20 เหรียญนะครับ ที่เราจะสูญเสียครับ ก็คือยอมรับความเสี่ยงไว้แต่ต้นเลยนะครับว่าเสียได้แค่ 2% ของพอร์ตนะครับ ข้อต่อไปครับช่วยป้องกันนะครับการขาดทุนก้อนใหญ่ รักษาทุนก้อนใหญ่ไว้ได้นะครับ อย่างข้อเมื่อกี้นะครับยกตัวอย่างที่เราวาง stop loss ไว้ที่ 2% ของพอร์ตก็คือ 20 เหรียญนะครับ กรณีที่ กราฟวิ่งผิดทางนะครับ จากการที่เราเปิดออเดอร์นะครับ เราก็จะเสียแค่ 20 เหรียญนะครับ ทุนทั้งหมด อีก 980 เหรียญนะครับ ก็จะยังคงอยู่นะครับ แต่กรณีที่เราไม่วาง stop loss เลยนะครับ กรณีที่มีข่าวรุนแรงนะครับ กราฟ วิ่งขึ้น แล้วก็วิ่งลงอย่างรุนแรงนะครับ กระชากนะครับ margin ของเราทั้งหมด ครับ กรณีที่เราวางออเดอร์ buy นะครับ สมมติผม ยกตัวอย่างนะครับ buy คู่เงิน EU นะครับ เปิด over lot นะครับ ที่ lot 1.00 นะครับ จะทำให้ กราฟวิ่งนะครับ ถ้ากราฟวิ่งไป เกิน 1,000 จุด นั่นเท่ากับว่า เราต้องสูญเสียพอร์ตทั้งหมดที่ 1,000 เหรียญนะครับ พอร์ตก็จะแตกนะครับ อันนี้ก็ ประโยชน์ข้อนี้สำคัญมากนะครับ จะช่วยป้องกันก้อนใหญ่ของเรานะครับ ต่อไปก็จะเป็นการช่วยรักษาอารมณ์นะครับ ถ้าอยู่ในการควบคุมก่อนที่อารมณ์ จะทำให้การเทรดเสียหายนะครับ โดยธรรมชาติของมนุษย์นะครับ มักจะมีอารมณ์ นะครับ โกรธ หงุดหงิดนะครับ หัวร้อน ยิ่งกรณีที่เราไม่ได้วาง stop loss นะครับ แทนที่เราจะเสียแค่ 2% หรือประมาณ 20 เหรียญนะครับ แต่ปรากฏว่ากราฟลากออกไปนะครับ มีการดอดาวไปถึง 50% นะครับ จาก 1,000 เหรียญ margin ลดลงไป 50% นะครับ ก็จะมีอารมณ์นะครับ จะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะมีการ ที่จะเอาคืนนะครับ ปรากฏว่ามีการ over lot อีก นะครับ ทำให้ ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ นะครับ เทรดเหมือนการพนัน เสียแล้วก็จะเอาคืนทันทีนะครับ แทนที่จะได้คืนนะครับ ปรากฏว่า พอร์ตนั้นคือสูญเสียทั้งหมด พอร์ตแตกนะครับ งั้นประโยชน์ข้อนี้ก็จะช่วยรักษาระดับอารมณ์นะ มันตัดขาดทุนที่ 2% 20 เหรียญก็คือโอเคนะครับ เราก็ยอมรับได้ คือเรายอมรับได้ตั้งแต่ต้นนะครับ ก็จะทำให้เราไม่มีอารมณ์ในการเทรดนะครับ ประโยชน์ของ stop loss นะครับข้อต่อไป นะครับ เป็นส่วนประกอบของ risk reward ratio นะครับ เราต้องรับรู้นะครับ ระดับการตัดการขาดทุนนะครับ risk คือระดับการตัดการขาดทุนนะครับ reward คือราคา เป้าหมายทำกำไรนะครับ ในที่นี้ยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเรามีพอร์ตอยู่ที่ 1,000 เหรียญนะครับ ก็รับความเสี่ยงได้ที่ 2% นะครับ ก็คือ 20 เหรียญนะครับ ครั้งนี้นะครับ เรา มากำหนดว่า risk เราอยู่ที่ 1 reward เราอยู่ที่ 3 นะครับ เรา สามารถรับความเสี่ยงที่ 2% ของพอร์ตพันเหรียญก็คือ 20 เหรียญนะครับ แล้วก็ reward ของเราอยู่ที่ 60 เหรียญนะครับ เพราะเรากำหนด risk reward ไว้ที่ 1 ต่อ 3 นะครับ ประโยชน์ของ stop loss ก็จะ สามารถบอกเราได้นะครับว่าเรา ยอมรับ การขาดทุนได้ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีราคาเป้าหมายที่เท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับ ช่วยลดความเครียดนะครับ ที่เกิดจากการขาดทุนนะครับ ซึ่งความเครียดเนี่ย เป็นปกติ ของมนุษย์นะครับ ที่มี การ สูญเสียเกิดขึ้นนะครับ กรณีที่เราไม่วาง stop loss เลยนะครับ พอร์ตมีการดอดาวลงไปถึง 50% นะครับ จาก 1,000 เหรียญนะครับ ไม่ตั้ง stop loss ไว้นะครับ โดนลากลงไปที่ 50% นะครับ เหลือ 500 เหรียญนะครับ ดอดาว 50% เราจะมีความเครียดนะครับ แต่ถ้าเราวาง stop loss ไว้แล้วนะครับ จะช่วยลดความเครียดนะครับที่เกิดจากการขาดทุนได้นะครับ ก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นการบอกให้เทรดเดอร์นะครับ รู้ตัวว่าวิเคราะห์ผิด นะครับ โดยปกติเนี่ย ถ้าเทรดเดอร์มีการวางแผนที่ ชัดเจนนะครับ จุดเข้าที่ชัดเจน นะครับ มีการวิเคราะห์ ตาม step นะครับ มีการเช็คข่าวนะครับ ดูข่าว นะครับ ดูเทรน ว่าเป็นเทรนขาขึ้น หรือว่าเป็นเทรนขาลง หรือว่าเป็น sideway นะครับ กรณีเราวิเคราะห์ว่าเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ปรากฏว่ากราฟกลับตัวนะครับ หรือเราอาจจะ วิเคราะห์จุดเข้าผิดนะครับ stop loss ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับ ที่บอกว่า เราวิเคราะห์ผิด นะครับ มันอาจจะยังไม่ใช่เป็นการขาขึ้นนะครับ อาจจะเป็นการ พักตัวของกราฟชั่วคราวนะครับ แล้วก็ลงต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ บอกให้เทรดเดอร์รู้ตัวนะครับ ว่าเราวิเคราะห์ผิด นะครับ แล้วก็ยอมรับความเสี่ยงไปที่ได้แค่ที่ 2% นะครับ แล้วก็มาวิเคราะห์ดูใหม่ว่า สาเหตุที่โดน stop loss เพราะอะไรนะครับ เพื่อที่จะวางแผนในการเข้าออเดอร์ครั้งต่อไปนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ประโยชน์ของ stop loss คือช่วยให้ พอร์ตนะครับ มีเงินทุนที่สามารถทำกำไรได้ ในจังหวะที่มี โอกาสทำกำไรนะครับ นี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตลาด Forex เนี่ย ครับ เป็นตลาดที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ไม่มี โอกาสให้ เทรดเดอร์ได้ทำกำไรได้ตลอดนะครับ บางครั้งอาจจะมี โอกาสให้เราเข้าไป และบางครั้งอาจจะไม่มีโอกาสนะครับ กรณีที่ มีโอกาสนะครับ แต่เราไม่มีเงินทุนนะครับ เราก็จะสูญเสียโอกาสนะครับ ไม่มีเงินทุนเพราะว่าโดน ลากนะครับ พอแตกบ้างหรือว่าดอดาวเยอะลงไปนะครับ ถ้าเราวาง stop loss เราเสียไปแค่ 20 เหรียญนะครับยกตัวอย่างเมื่อกี้ มันก็จะช่วยให้เรามี ทุนนะครับ ที่สามารถทำกำไรได้นะในจังหวะที่มันมาแล้วครับ แล้วก็สามารถจัดเต็มได้ นะครับ อันนี้คือทั้งหมด ของประโยชน์ ของ stop loss นะครับ ที่ เพื่อนนักเทรดทุกท่านนะฮะ ต้อง เอาประโยชน์นะครับของ stop loss อันเนี้ย มาใช้ นะครับในการ บริหารความเสี่ยง ครับ ลดความเครียดนะครับ แล้วก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ประโยชน์เลย สามารถให้เรา อยู่ในแผนนะอยู่ในแผนในการเทรดของเรานะครับ ช่วยให้เรามีวินัยนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็คลิปประโยชน์ของ stop loss นะครับ สำหรับ Midway FX เองนะครับก็มี เว็บไซต์นะครับ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ แล้วเราก็จะมี เพจนะครับ Midway FX นะครับ แล้วก็จะมี Line แอด ก็จะมีช่อง YouTube ของเราเองนะครับ ก็ขอบคุณที่ Subscribe นะครับ ชอบก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ